ตอนนี้ก็กำลังเติมลมนะครับ
ออกแล้วนะฮะ
หลังจากที่ไม่ได้ปั่นคันนี้น่าจะเป็นเดือนตั้งแต่ปีก่อนพี่ <laughs> ปั่นแต่ภูเขาอะไร
เติมลมก่อนครับ
00
ไปวันนี้4 ลำครับวันนี้
มีพี่สันนะครับคันหนึ่งแล้วก็พี่ธรรม
น้องแมท
แล้วก็แมทนะครับแมทนัดเจอที่ปั๊มปตทนะครับ แล้วก็ผมโอเคเดินทางกัน
โอเคครับ
เริ่มปั่นเดินทางนะครับไปนัดเจอกันกับแมท ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแยกรังสีนาแล้ว โอ้มีไฟได้เรือนใหม่
วันนี้จะไป ชม
พระธาตุรวงข้าว
บุญเบิกฟ้าพระธาตุรวงข้าวที่ อำเภอสะไครนะครับจังหวัดหนองคายครับวันนี้ เปิดงานเมื่อวานนี้ครับ แต่เราจะไปวันนี้ ทีมงานปั่นน้อยร้อยรูปครับ
บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ นักปั่นเพียบเลย
วันนี้ทีมงานเยอะครับงานนี้
เพียบ
เพียบครับ
อ๋อสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับ
เอ้ยนึกว่าขับรถยนต์มานะครับปั่นมาจากบ้านเลย
สุดยอดเลยครับแค่นี้เริ่มต้นแล้วนะฮะเราจะไปรอดไหมครับต้องรอดูนะครับ
บริการเติมลมนะครับ3 คันแล้ววันนี้ <laughs> สวัสดีครับ ตัดกำลังพี่สันก่อน
โอ้ยเมื่อยเราได้เนี่ยสูบลมเราเมียบ้านได้เนี่ย
แรงกับเพื่อน <laughs> แรงกับเพื่อนเนี่ยตัดกำลังก่อน
แอนว่าพี่ผมสูบลมแล้วผมสิเมียบ้านได้เนี่ยผมเมื่อยแล้วแม่ ผมมาปั่นน้ำงูได้เนี่ย
ก็ ปั่นจากบ้านบ่อน้ำนะครับหนองสำโรง ปั่นมาได้31 กิโลแล้ว ถึงประตูเมืองหนองคายแล้วนะครับ
มาถึงแยกน้ำสวยแล้วครับสาไคครับอำเภอสาไคจะแยกเข้าไปอีกประมาณ4 กิโลครับไปชม พระธาตุฟางข้าวนะครับ สัมภาษณ์นะ เป็นยังไง เป็นไง
ลิ้นห้อยนะครับ
ครับเยี่ยมครับ
วันนี้เอาไม่มากครับแค่จิ๊บจิ๊บครับ40
อาจารย์
up ครับ
40 อัพใช่ไหมครับ
ก็ลิ้นห้อยครับ หนักกว่าทุกวันครับ
ครับ ขอบคุณครับ ไล่เบาๆครับเบาๆตอนนี้จัดเบาๆเอาปะ เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อย
เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วนะครับที่บ้านน้ำสวย งานจะมีระหว่างวันที่ 19 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ดูรายชื่อนักร้องนะครับ เทียบเลยวงดนตรี
ใกล้ถึงแล้วครับอีกประมาณ1 กิโลครับ ก็จะไปถึง
วัดนี้ไหมพี่ ใช่วัดนี้ไหม ครับ ถึงทางเข้างานแล้วนะครับ สงสัยเรามาเช้าเกินไปนะครับ ยังไม่มีลานเปิด
จอดยางเอาก็ได้ จอดไปนี่ก็ได้
37 โลเองพี่ โคตรเหนื่อย
เมื่อยอยู่บ่
<laughs> บ่ได้ปั่นด่วนเลย
เอาประธานแมทมาเปิดงานหน่อยแล้ว ประธานแมทว่าไง โอ้สวยงามสวยงาม พระธาตุรวงข้าวนะครับพระธาตุรวงข้าว สวยงามมาก
ใครเดี๋ยวส่งไปให้เยอะไว้เบิ่งอยู่
<laughs> เอามาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นคำบูชานะครับ
ใช่ คำบูชา เลย
เราไปเดินดูข้างในกันนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้อลังการพี่10 เมตรได้ไหมนี่
โอ้ยก็คุณเลย โอ้ยเกิน
เกิน10 เมตรอยู่
ใช่ไหม
ว่าแม่น20คุณเลย20อะเสา22อะคิดดูอะ
<laughs> สูงมากเลย
กาวเสา22อะ
ตอนกลางคืนก็จะมีแสงสีแล้วนะครับนี่ แต่เรามาตอนกลางวัน นี่นะครับ เป็นพระธาตุที่ทำจากรวงข้าว รวงข้าวทั้งหมดเลย ข้างนอกก็จะมีขบวนรถแห่นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นรถขบวนรถแห่นะครับ อันนี้ก็ให้ฟีลเหมือน อยู่ประเทศญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้นเลย เอาจักรยานเหรอครับเอาจักรยานเหรอครับ
อ๋อไม่ ก็ผมมันแกที่เป็นหุ่น
อ๋อไป
หุ่นแล้วหนูนี่
แม่นหุ่นจักสานไม้ไผ่
ทำสวยสวยยังไง เราไม่ได้จูงจักรยานเรามาด้วยหรอ เป็นไร
เอาแต่คนก็ได้ใส่ชุดจักรยานอยู่ <laughs> เออมีใส่แว่นด้วย โอ้ถ้าตอนกลางคืนนี่พี่ถ้าตอนกลางคืนนี่สวยมากเลยนี่ ไฟเต็มเลย เรามาตอนกลางวันนะครับประดับไฟก็ไม่เห็นอะไร เราเริ่มเดินทางกันต่อนะครับ ไปวัดป่าบ้านค้อแล้วก็เดี๋ยวไปแวะ ตลาดกอไผ่นะครับ ตอนนี้ก็ปั่นมาได้44กิโลแล้วนะครับ อีกประมาณ8กิโลก็จะถึงวัดป่าบ้านค้อ เราก็มาถึงแยก วัดป่าบ้านค้อนะครับ เดี๋ยวไปแวะพิพิธภัณฑ์ต่อนะครับ ไปครับต่อกันตลาดกอไผ่ รวมระยะทางตอนนี้ได้56กิโลแล้ว วันนี้น่าจะมี80กว่ากิโลได้
ครับ ก็ปั่นมาจากวัดบ้านกระท้อครับ ก็ลงมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะช่วงนี้ อร่อยครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ น้ำตกน้ำใสครับ
ตอนนี้ก็มาถึงตลาดกอไผ่แล้วนะครับ มาแวะกิน กาแฟน้ำส้มสักแป๊บหนึ่ง ที่ร้านพี่อายนะครับสำนักร้อยเมีย อิ่มเอมกาแฟดิบ ครับกลับแล้วครับ
ไปดิ
ครับ ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ บ่ายโมงแล้ววันนี้ ก็ปิดทริปวันนี้นะครับ รวมระยะทางเท่าไหร่นะพี่
83.4 ครับ
83.4 กิโล
ครับ มาถึงบ้านแล้วครับเหลืออีก2ลำยังมาไม่ถึงครับ
หลงทางหรือเปล่า
หลงทางหรือเปล่าไม่รู้
พี่ทำกับแมท
เอามาปิดทริปให้หน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงบ้านแล้วครับ
สรุป ปั่นแยกย้ายกันกลับถึงบ้านเรียบร้อยกันทุกคนแล้วนะครับ ได้ไลน์เช็คเอา ไม่ได้บอกกันเลยว่าถึงบ้านแล้ว ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ